วิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ Internet in Business หน่วยการเรียนนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ เจ็ด เป็นเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ หลังจากที่เราออกแบบ เรียนรู้การนำเสนอขายสินค้า เรียนรู้แพลตฟอร์มต่างๆ ทีนี้เราจะลองมาทำธุรกิจออนไลน์กัน ธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการต่อไปอย่างเข้มแข็ง และมีกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดการแข่งขันและขยายตัวทางการตลาดมากขึ้น การใช้อินเทอร์เน็ตจึงมีส่วนสำคัญในการพัฒนาธุรกิจ เพราะโลกอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลก ธุรกิจธุรกิจที่นำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจจึงมักจะได้เปรียบคู่แข่งขันเสมอ โดยที่ธุรกิจต่างๆสามารถที่จะนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจของตนเองได้แทบทุกด้าน ความหมายของธุรกิจ ธุรกิจหรือ business หมายถึงกิจกรรมต่างๆที่ทำให้การผลิตสินค้าและบริการมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนจำหน่าย และมีการกระจายสินค้ามีประโยชน์ ได้กำไรจากกิจการนั้น ธุรกิจมีความจำเป็นต่อคนในสังคมปัจจุบันมาก เพราะนอกจากจะเป็นองค์กร ที่ ผลิตสินค้าหรือบริการที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิตแล้ว หรือปัจจัยสี่แล้ว การประกอบธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือกำไร เพราะกำไรเป็นสิ่งจูงใจที่สำคัญในทางธุรกิจ ก่อให้เกิดการแข่งขันและขยายตัวกันมากในธุรกิจ ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้ากันมากขึ้น การดำเนินธุรกิจหมายถึง การทำกิจกรรมใดๆที่ทำให้เกิดสินค้าหรือบริการแล้วมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน และมีวัตถุประสงค์ที่จะได้ประโยชน์จากกิจกรรมนั้นๆ โดยผ่านช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบของการเปิดร้านค้า ฝากขายสินค้า ดำเนินธุรกิจผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้ธุรกิจผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน เพราะเป็นการนำคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทในงานธุรกิจ เพื่อทำให้เกิดผลกำไรและมีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจมากยิ่งขึ้น มาดูความหมายของธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ก็คือการค้าขายและให้บริการผ่านทางระบบออนไลน์ โดยมีเว็บไซต์เป็นสื่อกลาง ในปัจจุบันทั้งเว็บไซต์ที่ต้องลงทุนทำขึ้นมาเอง และเว็บไซต์ที่เปิดให้ทำการลงโฆษณาขายแบบฟรีๆ อย่างเช่นเว็บลงประกาศฟรี การทำธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันไม่ได้ทำขึ้นเพราะกระแส แต่เป็นการทำขึ้นโดยมองการไกล เพื่อเป็นการสร้างรายได้แบบระยะยาว และสามารถยึดเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ ประเภทของธุรกิจออนไลน์ อันหนึ่งเว็บไซต์ขายสินค้า อันนี้เป็นรูปแบบธุรกิจที่คนนิยมกันมากที่สุดเพราะทำง่าย และสามารถสร้างรายได้ อย่างรวดเร็ว สอง เว็บไซต์เพื่อการโฆษณา อันนี้เป็นรูปแบบการทำธุรกิจออนไลน์ที่ไม่ใช่การขายสินค้าบนเว็บ แต่เป็นการแนะนำร้านค้าของตนเองเพื่อให้มีคนรู้จักมากขึ้น อันที่สาม เว็บไซต์ข่าวสารเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ด้วยการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆให้ผู้คนให้ผู้อื่นได้รู้ ซึ่งส่วนใหญ่จะสร้างรายได้จากการติดโฆษณากับ Google Ads สี่ เว็บไซต์โปรโมทสินค้า อันนี้ส่วนใหญ่จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นการรีวิวสินค้า ห้า เว็บไซต์ตลาดประกาศขายเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ในรูปแบบของการเป็นสื่อกลาง เพื่อให้ผู้คนได้มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือแสดงความคิดเห็นกัน หก เว็บไซต์เป็นผู้ประกาศขายโดยการนำสินค้าของตัวเองเข้าไปขายในตลาดออนไลน์ เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจึงสร้างตลาดออนไลน์เป็นของตัวเอง พร้อมกับขายสินค้าของตัวเองไปด้วย ข้อดีของธุรกิจออนไลน์ หนึ่ง ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ทำได้ สอง ประหยัดค่าใช้จ่าย สาม เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทั่วโลก สี่ สร้างแบรนด์ของตัวเองได้ ห้า ทำได้ทุกที่ทุกเวลา หก ทำได้ทุกสายอาชีพ แล้วก็ เจ็ด สร้างรายได้มากกว่างานประจำเสียด้วยซ้ำไป ข้อเสียของธุรกิจออนไลน์ ในเมื่อมีข้อดีก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้าง ก็คือการแข่งขันมีการแข่งขันที่สูง เพราะต่างคนต่างก็จะมุ่งมาทำกันธุรกิจออนไลน์กันละ ในเมื่อมีรายได้ได้ได้เยอะ มีการขายตัดราคากันธุรกิจเล็กก็อยู่ลำบาก ขาดความน่าเชื่อถือในตัวสินค้า มีความเสี่ยงที่จะได้สินค้าไม่ตรงตามต้องการ มีความยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเทคโนโลยี การขายสินค้าบางครั้งที่สินค้าขายไม่ออก ก็อาจจะเกิดการท้อได้ วัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจ หนึ่ง เพื่อให้ธุรกิจของตนเองพร้อมให้บริการแก่ลูกค้าทางอินเทอร์เน็ต สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเครือข่ายของธุรกิจ สาม เพื่อให้ข้อมูลของธุรกิจพร้อมให้ลูกค้าเข้ามาค้นหาได้ สี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้า ห้า เพื่อขยายผลและขอบเขตการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น หก เพื่อขจัดปัญหาด้านเวลาดำเนินการของธุรกิจ เจ็ด เพื่อขายสินค้าหรือบริการ แปด เพื่อนำเสนอข้อมูลของธุรกิจแบบมัลติมีเดีย เก้า เพื่อเข้าสู่ตลาดที่ลูกค้ามีความต้องการบริโภคสูง การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจด้านต่างๆ อันแรกก็ด้านธุรกิจการด้านการศึกษา Education เช่นการเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การรับสมัครนักศึกษาเข้าเรียน การดูผลการเรียน E-learning ก็หมายถึงว่า Electronic Learning ก็หมายถึงการเรียนรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการเรียนรู้โดยใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยสอนแทนรูปแบบการสอนแบบเดิม โดยเฉพาะในปัจจุบันในยุคของโควิด สิบเก้า การเรียนรู้ออนไลน์ก็มีการใช้มากขึ้น E-learning เป็นลักษณะของการเรียนแบบออนไลน์ หมายถึงลักษณะของข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์ ในสภาพที่พร้อมที่จะใช้งานได้ตลอดเวลา ทำให้การเรียนการสอนแบบ e-learning เนี่ยเป็นการเรียนที่สามารถโต้ตอบกันได้นะ interactive เหมือนการเรียนห้องปกติเลย อาจจะใช้เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้ Zoom นะใช้ Google Meet ใช้หลายตัวนะที่จะเป็น e-learning ได้ เพราะว่ามันจะแสดงข้อมูลรูปภาพก็ได้กราฟก็ได้เสียงก็ได้ ภาพเคลื่อนไหวก็ได้ วิดีโอก็ได้ e-learning ก็จะเป็นที่สนใจมากขึ้น ลักษณะของ e-learning อันนี้ของวิทยาลัยการอาชีพบางไกลกังวลเนี่ยครูพร้อม เห็นไหมอยากทำอยากสอนอยากแชร์อยากดูอยากรู้อยากเรียนอ่า นะทำให้น่าสนใจ ต่อไปการนำธุรกิจ การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจด้านต่างๆ อันนี้ในส่วนของการเงินการธนาคาร การให้บริการลูกค้าด้านการเงิน การฝาก การโอน การถอน การชำระค่าบริการต่างๆ อันนี้ตัวอย่างของ เว็บไซต์ของกรุงไทยพร้อมเพย์ สาม การนำธุรกิจมาใช้ในงานธุรกิจโรงแรมนะเช่น ดูรายละเอียดและสถานที่ของที่พัก การสั่งจองที่พัก การบันทึกข้อมูล การเข้าพัก การชำระค่าห้องพักอย่างเป็นต้น อ่า นี่คือคือตัวอย่าง เว็บไซต์นะนครราชสีมา โรงแรมในนครราชสีมา ต่อไปที่สี่ก็นำ อินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจด้านสายการบิน ก็เช่น ตรวจดูตารางการบิน การจองตั๋วเครื่องบิน การยกเลิกเที่ยวบิน การสำรองที่นั่งล่วงหน้า อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของ <coughs> การบินไทย ห้า การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานด้านธุรกิจการแพทย์นะเช่นการให้บริการทางด้านการแพทย์ การค้นหาประวัติของคนไข้ การวินิจฉัยโรค การเอ็กซเรย์ การชำระเงินค่ารักษาเป็นต้น นี่เว็บไซต์ของ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน หก การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจด้านบันเทิงนะเช่นตารางการฉายภาพยนตร์ จองตั๋วภาพยนตร์ล่วงหน้า การฉายภาพยนตร์ตัวอย่าง การฟังเพลง การดูละครย้อนหลัง อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของเมเจอร์ พารากอนซีนีเพล็กนะพารากอนของซีนีเพล็ก เมเจอร์สังกัดเมเจอร์ เจ็ด การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในธุรกิจด้านการสื่อสาร เช่นการรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร นะอย่างเช่นที่เราเรียนไปรู้ในหน่วยที่สองนะครับ การรับส่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ของ Hotmail หรือ Outlook แปด การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในธุรกิจตลาดหลักทรัพย์ ดูข้อมูลการซื้อขายหุ้น ดูสิการขึ้นลงของหุ้น อันนี้เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ เก้า การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานด้านธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ นะการดูข้อมูลข่าวสารประจำวัน การส่งรูปภาพหรือข่าวสารให้สำนักข่าวต่างๆ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของ Daily News ก็ เห็นไหมครับ ธุรกิจออนไลน์มีเยอะแยะมากมายมหาศาล แล้วก็อยู่ในส่วนของธุรกิจด้านต่างๆมากมายเยอะแยะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ก็จบหน่วยที่เจ็ดเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทำใบงานที่อยู่ท้ายบทก็จะได้ความรู้และได้ทักษะเพิ่มขึ้น พร้อมที่จะเป็นนักธุรกิจ ออนไลน์ทุกคน ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยที่แปด สวัสดีครับ